เว้ย แม่งอ่านบาดกู
เอาแล้วครับจังหวะนี้ซันแบ็กมานะ สถานที่ในการแข่งขันนะที่จังหวัดอุบลราชธานีตำบลเจระแมนะครับณ
อยู่กลางศาลานะครับบ้านหนองจัน
บ้านหนองจาน ศาลาหนองจานนะครับ
ใครที่บ้านอยู่ใกล้ๆบ้านหนองจานก็ให้มาดูก่อนนะครับใครบ้านใกล้หนองจาน อยู่ประเทศอุบลเฮ้ยไม่ใช่อยู่ประเทศไทยบ้าน บ้านหนองจานประเทศอุบลเอ้ยประเทศอีกละประเทศไทยจังหวัดอุบลนะครับ นี่นะ นี่นะ ขอบคุณสองคนดูนะครับกดไลค์กดแชร์หน่อยครับกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์หน่อยครับ กดไลค์กดแชร์หน่อยครับหนึ่งคนดูนะครับกดไลค์กดแชร์หน่อย
สวัสดีครับ เตะข้ามไปครับข้ามไปแล้วครับลูกหยอดครับ
มันไม่มีคนดูครับ
เอาเลยครับจังหวะนี้กล้องสั่นเล็กน้อยนะครับ
เดี๋ยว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 
สวัสดีครับผมดีเจวิวนะครับ ซักผ้าครับยังต้องขยี้แต่อยู่กับพี่ต้องขย้ำครับ
คนนะที่ไม่ใช่ คนนะที่ยังไม่ใช่หัวนม
เศษหินครับยังบาดคมเศษข้าลมยังบาดใจเศษเล็กยังใครใดแต่เสียไปแต่เสียใจไปสิไปเอาหูเรื่องกระเบื้องแตก
เจี๊ยบ
เขายังผ่าเขาคนดูมาวัน โยนมาครับเตะไม่ข้ามครับโอ้โห สันแบ็กไปครับ ในกล้องนี่สว่างมากครับแต่จริงๆแล้ว มืดมากเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นบอกบอกเขามาเบิ่งเขาจะ
เรามาลักให้พอ
คนคนดูบ่มีเลย
ยังเสียงให้ลอยอีกอีหา
คนบ่มีครับ
คอยบอกขอคุณสองคนดู
ฝากกดรายงานด้วยนะครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
กดไลค์กดไลค์กดแชร์นะครับไลฟ์สดเนี่ยขอกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ
การพากมาแล้วครับจังหวะนี้โยนมาครับเสิร์ฟไปครับเกือบข้ามครับโมงมาครับจังหวะนี้ตั้งมาครับ
เรามารักให้พอ เรามารักให้พอ
กระโดดเตะครับ
เหลือไอ้ผู้เอานะพี่ลีโอยเตะมา
จังหวะนี้ครับ ไม่ต้องบอกชื่อก็ได้ครับ
ไปแล้วครับโอ้โหตั้งมาใส่เลยโอ้ ลงเป็นที่เรียบร้อย
ถ้าถีบเหินน้ำเวหานะครับเมื่อกี้
แตกหนึ่งสวยพี่สวยนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่ภาคดังกว่ากูอีกนะเนี่ย
แตกหนึ่ง
ขอไปคำหยาบด้วยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับ
แตกหนึ่งอยู่นะครับ แตกหนึ่งอยู่นะครับ แตกสองครับ
เขาที่เบิ่งอย่างได้มึงฟังไง ภาพมันคือกูเลยมึงอะ สั่นแบกมาครับ
แตกสาม
โอ้ยมึง
สั่นไปไปนะครับเออพี่เบนเต็ม
บอกผู้พี่ พี่ มึงคิดว่ากูกับผู้ได้ผ่ามวนกว่ากัน มึงคุยแม่งผ่าบูเรื่องนี้ดิ
โอ้
ฮะ
พี่ผู้เสือไป เตะไปครับ
โอ้กูเลยไม่อยากฟังมันผ่านด้วยแม่งหูกูเลยสิแตก ฟังโก้โก้แล้วเยอะ
ผ่านเลยผ่านเลยเข้าผ่านเลย
เฮ้ย แตกหนึ่งสวยพี่สวยเหมือนเดิม
คนดูเสียอย่างข้างเรา จากเป็นนางผักนักตอนเอง เจ๊แป้งวันนี้ครับ
เจ๊แบงกำลังทำอะไรไม่รู้กำลังซักผ้าขยะ เดี๋ยวอย่าเข้านี่
นักกีฬาของเราเริ่มท้อแท้แล้วครับ
ไม่ได้พาออกมาเบิ่ง
เจ้าไทยเจ้าเจ้าไทยเราทุกคนยูทูบ
โอ้ยยูทูบจอมีอยู่สองสองสองเล่นวาวทั้งสองไปเบิ่งเสียงวาว
บ่านี่หลายอย่างขายขายหอดวาวแล้วสี่ยังเว้นเดียวคนเดียวคอยไปเบิ่งมาแล้วเมื่อคืน กดดีเลยว่าโมเดลเด็
เจ้าเฮ็ดเล่าคนเนี้ย เจ้าเฮ็ดเล่าคนเนี้ย
เอาเยี่ยวก็ได้เยี่ยวก็ได้